สวัสดีครับ ผมนายสุพนัทโปธาครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิตกาเทพวงศ์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุภวัฒน์ศรีสุขนะครับ
วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อศึกษากลไกการอบแห้งและตัวแปรต่างๆ ที่มีผลต่อการอบนะครับ โดยใช้เครื่องอบแห้งแบบถาดครับ ขั้นตอนแรกนะครับทำการชั่งถาดแล้วกดแทนะครับ จากนั้น ตักทรายให้ได้ปริมาณอยู่ที่ 500 กรัมครับ จากนั้นทำการร่อนทรายให้ทรายอยู่ทั่วถาดครับ นั้นนำทรายแห้งพร้อมถาดไปชั่งน้ำหนักพร้อมบันทึกค่าน้ำหนักแห้งของแต่ละถาดครับ ตัวอย่างทรายที่ชั่งแล้วพร้อมถาดมาเติมน้ำโดยใช้ขวดฉีดน้ำแบบสเปรย์ให้ทั่ว โดยน้ำหนักน้ำจะอยู่ที่ 10 กรัมครับ จากนั้นนำทรายตัวอย่างเปียกไปชั่งน้ำหนักพร้อมถาด แล้วจดบันทึกผลครับ
สู่หน้านี้นะครับ เราจะกดปุ่มที่ Control จากนั้นเนี่ยเราจะตั้งค่าในที่นี้นะครับ ผมจะตั้งที่ 50 แล้ว power ก็ตั้งที่ 50 นะครับ ต่อมาให้กด tare นะครับ ก่อนที่จะใส่ถาดลงไป เพื่อให้น้ำหนักเป็นศูนย์ก่อนนะครับ จากนั้นก็ <coughs> ใส่ถาดได้เลยครับ กลับมาที่หน้า Control แล้วสามารถกด Start ได้เลยครับ ก็ในหน้าจอนี้นะครับ เราสามารถดูความเร็วลมและน้ำหนักของถาดได้นะครับ โดยที่เราจะดูอุณหภูมิขาเข้าและความชื้นขาเข้าจากทางด้านขวานะครับ ส่วนขาออกจะดูจากด้านซ้ายครับ